สวัสดีครับวันนี้ จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการ กำจัดเสียงดังที่เกิดจากพัดลมนะครับอย่างเช่นพัดลมตัวนี้นะครับ คือนอกจากการแก้ปัญหาของ เรื่องของกลไก ที่ซับซ้อน ซึ่งอาจจะ หาได้จากคลิปอื่นนะครับ การแก้ปัญหาที่ง่ายๆพื้นฐานเลยก็คือ การจัดการในเรื่องของ ตัวของสกรูนะที่อยู่ด้านล่างเนี่ย เพราะว่า มันเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งก็คือ เคยหาต้นเหตุของเสียงของการ มีเสียงดังของพัดลมนะ พอทดลองตั้งแต่พวก ล้างฝุ่นออกจากใบพัดออกจากไอตัวตะแกรงของพัดลมให้สะอาด มันก็แก้ปัญหาไม่ได้ แล้วก็ วันหนึ่งก็เลยลองทดลองเอาสกรูเนี่ย ไขควงนะ มาขันตรงบริเวณที่มัน เป็นตัวยึดนะก็จะมีอยู่3จุดนะก็มีจุดตรงนี้ จุดตรงนี้แล้วก็จุดตรงนี้นะครับ พอขันแน่นปุ๊บเนี่ยลองเปิดพัดลมดูนะครับ เสียงมันก็หายไปเลย อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ คือ ผมคิดว่าหลาย คนคงจะมีปัญหา ตรงนี้นะเพราะว่าพัดลมพอใช้ไปสักพักเนี่ยพวกสกรูตัวยึดพวกอะไรมันก็จะเริ่ม คลายเริ่มจะหลวมนะครับ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ลองไป ลองใช้ดูกันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ